ไอ้ไอ้โต จ่ายเงินมา ค่าคุ้มครองกูคือกษัตริย์
ช่วย
เฮ้ย
น้ำเยี่ยวใครก็ได้
ถอยไปนะกูช่วยแล้ว แล้วจบงานยิ้มใจให้กูด้วยค่าคุ้มครอง
ดูว่าได้เกาะแล้วมัน เป็นอย่างนี้
กูมีอำนาจ
เดี๋ยวผมต้องรู้ก่อนว่าคุณออกไม่ไหวแล้ว
ทำบ้านซะทำงานซะแรงงานทาสก่ออิฐก่อปูนส่งบ้านกูด้วยอย่า
คอยคว้าลงโทษลงอย่างไรเดี๋ยวเจอว่าจะเอาสาม
ไม่มีทางเว้ยกูเป็นคนดีทำบุญวันละสามรอบ
โอ้โหเหี้ย
ไอ้อะไรเนี่ยฮ่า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 เจดู
เฮ้ยสงสัยเป็นกรรมตามสนองกูแล้ว เอ้ยมีมีมีหิ่งห้อยด้วย
เฮ้ย
อุ้ยสวยว่ะ นี่ไง
พี่
ตัวแตกเลย ไอ้พร้อมกระดาบกูเลยเฮีย
เขาตามไปทำไมว่าตามไปตีถูกแบบนี้
ด้วยความสงสัยและใครรู้เว้ย
ใช่จริง
เออเฮียหมวกหมวกเฮียมันส่งแสงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มันใส่แล้วมันได้ night vision แบบกระพริบกระพริบเวลาอยู่ในที่มืด
ไม่มีมาใส่มากมาใส่มากมาใส่มากขอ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 มาก
เว้ยมึงใส่นี่ฉลามไม่จะหมดความเท่เลยว่ะ
ไอ้ไอ้เขียละ แบกไม่เฮ้ยมันก็
ว่าไปถ้ามึงใส่กรอบหรือใส่อะไรมันก็จะหมดความเท่นะเว้ย
ดูครับ ดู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  เอาเพื่อโอลิมปอนกูคิดว่าจะซื้อ
ฉลามย่างเฮ้ยเราจะได้กินฉลามย่างแล้ว
คือเราแดกอะไรที่ดูทุกคน
เฮียอัศวินบุกแค่รอบเดียวแม่งพี่น่ายขนาดนี้เลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียผีผีผีอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาขอร้องพี่โอ้กูติดกูติดมุมกูติดมุมกูติดมุมเฮีย เฮ้ยเฮ้ยขาได้ด้วย เฮ้ยมันเร็ว โอ้ยหัวใจจะวาย
อุ้ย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 ถอยถอยถอยทับถอยทับถอยทับ
อะไรวะ
ถอยทับถอยทับตัวนี้
ทำไมวะ
ถอยถอย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันวะ
ถอยทับตัวนี้ถอยทับตัวนี้ขอสั่งตีไว้กับสั่งโลจะแตกแล้วโลจะแตกแล้ว
เขาไปแล้วเขาไปอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลยเขาอยู่ส่วนไหนวะกูยังไม่เห็นเลย เชื่อเขาเขาโดนเขาเจออะไรวะแน็กไอ้เชี่ยมันเป็นปริศนาว่ะเขาทิ้งไอ้ โอ้ย โอ้โอ้ถอยตามถอยตามถอยตาม ตัวลงน้ำจรานิโม
มัน
เหี้ยอะไรตรงนี้วะ
โอ้กูตายสัตว์
ไอ้ตัวเป็นอะไรตาย
คุณว่าคืนนี้
โอ้ย
เราจะได้ลงเหมืองกัน
โอ้ย
โตเป็นอะไรข้างหลังพี่ไงอยู่โดนข้างหลังพี่ไง นั่นแหละ
มันเอาเพื่อนมาด้วยเอาเพื่อนมาด้วยมันไม่ได้มาตัวเดียวกูปาหอก
เอา
ไอ้เหี้ย มีอาวุธลุย หอกจะหอกหอกชั่วโมง ไอ้เหี้ยจบปัญหาเว้ยเกิดอะไรขึ้นนะฟ้องเฮียก่อนเลยไอ้เฮียอย่าเขาไล่กัดให้ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกหรอก ออกสวรรค์กูเล่นรักกัน รับไฟ ได้จริงก็ไปโดซี่ ได้จริงอ่ะก็ป่าให้แม่น เก๋ามากก็เข้ามา
เลยนะ
อู้ไม่กล้า ไม่โดนกูหรอก เอาดึงดึงตรงโยงย้ายจากสายสะโพกโอ้ยไอ้เหี้ย
ตัวในนี่วะตัวในเอลเอลเดนลิงนี่วะหมาเอลเดนลิง
นี่อุ้ยหมาเหี้ยโอ้ยมันมาจากไหน อุ้ยมันหลงก็สูงเลย
หมาเอลเดนลิง
ไอ้นายตกใจหน่อยเพื่อนตกใจหน่อยเพื่อน
หมาทีเล็ก
ไอ้นายมึงเห็นไหมน่ะ
หมาทีเล็ก
ไอ้หลงมึงไม่ปวงเลยแถวนี้ตื่นความจริงมา
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวถึงจะเท่เถอะโคตร
ไฟมาไล่จับ
ไอ้มีชมด้วยไอ้เหี้ยมีชมไอ้สุดยอดไอ้เหี้ยมีชมไม่ในจุดสถานการณ์ที่ความเป็นความตายกูชอบอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเท่
เท่เลยมันเท่แต่แต่มันจะฆ่าพวกกู
อะไรนะอะไรนะอะไรขึ้นมาพี่
เท่แต่ละลายเฮ้ยเอาไว้โอ้ยแม่งเจียว
โต้ฆ่ามันโต้ฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่ากูไม่มีอาวุธไอ้เหี้ยอะไรฆ่ามันได้บ้างมันตัวเป็นไฟมันจะแพ้ไฟบอกว่า เออเป็นเหี้ยอะไรเลย
ตัวมันแพ้น้ำไง เอาน้ำปาไปหน้ามันพี่
อ่าไอ้ตัวตายแล้วล่าสุดไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยกูไม่น่ามาเลย เฮ้ยกงจักรกูเห็นกงจักรหมุนโอ้ยเฉียวหน้ากู ตีฟรีตีฟรีเฮ้ยถ้ามีน้ำกันท่านแล้วก็มันก็ทำอะไรไม่ได้ ตีฟรี
เอาเลย
ตีฟรีตลอดตีฟรีตลอดเฮ้ยคำรับโอ้ยโอ้ยครึ่งหลอดกูจะตายกูจะตาย
ข้าขอถวาย
ถวายอะไรพระตาหา
ถวายเฮ้ย ถ้าเกิดว่าพูดถวายแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นอะกูจะทำยังไง
เจ๊ไอ้จินต้องหายไปเลยนะ ข้าขอถวายจริง
ถวายจินเพอเจอว่ะ ฟ้าไม่ผ่ากูหรอก อู้โอเคกูยอม อ้า
What the fucker โอ้มาเหี้ยจะสู้เพื่อมึงทั้งหมดเองเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน มันวาบได้ด้วย